นี่นี่ดุ้นอะไรเนี่ยนี่ดุ้นอะไรครับเนี่ย นี่ใส่อะไรครับใส่ไข่ด้วยเหรอครับ แพงไม่ใช่เหรอครับตอนนี้ อ๋อมีคนเลี้ยงกินไหมครับ <laughs> มีคนเลี้ยงก็กินนี่ครับ อือหือแม่เจ้า อาหารคนเลี้ยงนี่มันช่างมีความสุขจริงๆคือเราไม่ต้องควักตังค์เลยสักบาท หมูขาดตลาดที่อะไรพอราคาขึ้นหมูที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ดอกบัวแม่งเพียบ ซุปเปอร์ดอกบัว อ๋อเหรอ แสดงว่ามีการปั่นราคากันเหรอครับเนี่ยโอ้โหอย่างนี้มันต้อง อืมมึงปั่นราคาหมู อันนี้ก็อาจจะเป็นเทคนิคหนึ่งในการปั่นราคาสำหรับ นายทุนนะฮะใช่หมูฟาร์มใหญ่อยู่รอดเพราะเขารู้มาก่อนแล้วใช่ไหมอ่ะเขาก็เลยมีอะไรป้องกันใช่ไหมครับ ส่วนฟาร์มเล็กเนี่ยเขารู้มานานแล้วแต่ไม่ช่วยเขา เราไม่ประกาศพอไม่ประกาศปุ๊บเนี่ยโอ้โหไปขอยงขอยาก็คงลำบากนะฮะใช่ไหมอืมอย่างนี้แม่งต้องโดน เนี่ยอยู่เพื่อเธอสวัสดีครับ สงสารมากๆเลยครับ อ่าเรื่องของ เศรษฐกิจย่ำแย่อันนี้ขึ้นภาพไว้ให้เนี่ยคงจะพอจะเดาได้นะ อธิบดีบอกหมูราคาหมูเป็นโรค ก็กินได้โอ้ไอ กินหมูเป็นโรคก็กินได้เหรอฮะ นี่อธิบดีอะไรเนี่ย คือถ้ามีคนแบบนี้มาบริหารแล้วขึ้นมามามีอำนาจในการสั่งการนู่นสั่งการนี้แล้วบอกให้ผู้คนเนี่ยสามารถแดกหมูติดโรคได้เนี่ยออกเถอะครับ แอฟริกาใต้ไทยแม่งรับทุกโรคอยู่แวว ไม่ได้เลยครับจะมาบอกบอกว่าให้กินไก่ป่วย ไก่ไก่ติดโรคหรือหมูติดโรคประชาชนกินได้เฮ้ยตะกะมึงเพี้ยนแล้วเอาแต่เห็นแก่ตัวแบบนี้ โควิดยังไม่ซาอาฮิวาหมูมาอีกรอบไม่ใช่มันมาก่อนแล้ว มันมาตั้งแต่ประมาณปีหกหนึ่งหรอไหมอ่ะหกหนึ่งหกสอง ไม่ใช่เพิ่งมานะครับ อันนี้อันนี้อันนี้บอกเลยไม่ใช่เพิ่งมาครับดูเราตามดูข่าวแล้วเนี่ยมันมีมานานแล้วชาวบ้านบอกกันเนี่ยเล้าเล็กเนี่ยบอกเลยว่าแม่ ยืมอันที่ยิงอยู่ ตะไบเล็บกูเนี่ยนะ <laughs> <laughs> จะเอาไปยิงเขาเนี่ยนะ <laughs> อันนี้มันของปลอม ของมโน ทำได้แค่มโน อะไรต่อมีอะไรกับบ้านเราแบบเป็นเมืองพุทธไง แบบจะคิดอะไรที่มันรุนแรงหักด้ามพร้าด้วยเข่าเลยมันไม่ควรไง นึกออกไหมมันแบบบาปกรรมอะ เราก็รอบาปกรรมรอเวรกรรมตามพวกแม่งไง ก็กว่าเวรกรรมจะตามพวกแม่งได้คือพวกเราก็ตายห่ากันหมดอะครับ เบิกงบไปแล้วด้วยครับใช่ครับอันนี้ใช่เลยครับเบิกงบไปแล้วด้วยรู้สึกจะหลายรอบแล้วด้วยนะครับนับตั้งแต่ตั้งแต่มีข่าว คือนับตั้งแต่เขารู้อะแต่เขาไม่ปล่อยข่าวให้ให้ประชาชนรู้ถามหน่อยว่าที่ประชาชนป่วยกระเสาะกระแสเนี่ยเป็นเพราะแดกหมูล็อตที่ป่วยหรือเปล่า อ้าวใครจะไปรู้ เห็นไหม ท้องเสียกันเนี่ยครับที่ท้องเสียกันทั้งเมืองอะจำได้ไหมเมืองไหนก็ไม่รู้เนี่ยจังหวัดไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว รู้สึกจะเป็นเมืองที่ เมืองที่อ่าสสแล้วเลือกตั้งแล้วเจ๊งตลอดเวลาครับ ขี้แตกขี้แตนกันทั้งเมืองนี้ มีการเลี้ยงแล้วเอาเนื้อหมูป่วยไปนั่งทำให้เขาแดกเปล่า อ่า ตามตามหนองไง คือรอกรรมตามหนองพวกแม่งมันก็ตายก่อนเราอะตายก่อนครับ กรมปศุสัตว์บอกไม่รู้ว่าค่าเบิกงบมาแล้วบริหารไม่ได้ก็ออกไปใช่ไง อ๋อจันทบุรีเหรอฮะท้องเสียทั้งเมืองนั่นไงนั่นไง งั้นขอขอถอนขอข้าพเจ้าขอถอนอ่าจังหวัดที่มีสสเลือกตั้งแล้วตกตลอดเอาออกนะครับขอเอาออกนะครับ คือมันเขาเรียกว่าสมองฟั่นเฟือนอะเวลามีอะไร จังไรจังไรจะนึกถึงคนนั้น อุปกรณ์การแพทย์ไม่ครบอุปกรณ์การรบมีไม่ขาดเย้ บ้านเมืองเราต้องเอาหน้าตาเป็นตัวตั้งครับ เราต้องสร้างความเกรงขามให้กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ต่อให้เขาจะมีรถไฟไปแล้วแต่เราก็จะมีเครื่องบิน ต่อให้เขาฉีดไฟเซอร์ไปแล้วเยอะแยะมากมายของเราก็จะปกปิดข่าวเอาไว้ เขาฉีดหาอะไรไปเราก็จะยังมีหลากหลายยี่ห้อของเรา เราจะไม่เดินตามใครครับ เราเป็นเอกเทศเราเป็นแบบเนี่ยประชาธิปไตยแบบไทยๆ สิทธิเสียงเด็กถูกกักขังโดยที่ยังไม่ได้ถูกตัดสินเนี่ยแหละประชาธิปไตยแบบไทยๆ ราคาข้าวของขึ้นไม่ต้องสนใจว่าใครจะลำบากขอให้นายทุนอยู่ได้เนี่ยแหละประชาธิปไตยแบบไทยๆ ประชาชนเดือดร้อนกันแค่ไหนไม่เป็นไรข้าราชการมีเงินแดกเสมอเนี่ยแหละไทยๆ ถ้าเป็นบ้านเราเกิดเหตุขึ้นก็ปล่อยให้เงียบไปใช่ไงใช่ไง ฉีดไข้ผสมกันเป็นมิกเซอร์เนี่ยสักพักหนึ่งเอาหัวขยกขยกแล้วเมาได้เลย พอเดินเจอใครที่ป่วยเป็นโควิดแล้วเอาหัวโขกเนี่ย headbanger ใส่ปุ๊บเนี่ยรับรองผสมกันเสร็จสรรพเรียบร้อยป้องกันได้ นุกนานะประเทศไทยหนุนนานมากครับบอกเลยเป็นอะไรที่ประเทศสารขันสุดๆแล้ว ปรากฏว่าพรรคที่ พรรคที่เจ้าเจ้าของวลีนี้เนี่ย <laughs> ตอนนี้สนับสนุนเผด็จการเรียบร้อยแล้ว แต่เขาก็เขาก็เขาบอกแล้วนะนี่เพิ่งได้ยินข่าวเมื่อตอนบ่ายนี่เองเขาบอกว่าโอ้ยถ้าเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย ไม่เลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ไม่ชนะเนี่ยนะ เลือกตั้งครั้งนี้ไม่ชนะเนี่ยเขาจะลาออกจากรัฐบาลนะครับ เขาจะไม่สนับสนุนรัฐบาลนี้ต่อไป ดังนั้นสลิมได้ยินแล้วไปเลือกเลยจ้า เพราะถ้าคุณไม่เลือกเขาจะไม่อยู่แล้วนะ มีการแบบโอ้เขาเรียกอะไรวะมีองค์มีองค์ หมายความว่าถ้าสลิมไม่เลือกฉันอีกต่อไปเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปแล้วนะจ๊ะฉันจะไม่อยู่กับฝั่งนี้แล้วนะจ๊ะ ฉันจะไปอยู่กับอีกฝั่งหนึ่ง มีการท้าทายกันเกิดขึ้น สลิมว่าไง โอ้ยนี่พรรคเขาเรียกพรรคแต่อ้อนแต่ออกเลยนะ ฝากฝังกันมารุ่นปู่รุ่นย่าเลย จนประเทศชาติพังชิบหายไปป่วงหมดแล้วนะครับ อย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะสลิม สลิมทิ้งพรรคนี้ไม่ได้สุกัญญาบอกเลย ถ้าทิ้งพรรคนี้ไม่ได้คุณต้องดูแลโอบอุ้มเขาไว้ เพราะว่าคุณโอบอุ้มกันมานานจนแม่งจังไรไปหมดแล้วแบบนี้ ดังนั้นคุณต้องอุ้มเขาไว้เลือกครับเลือก ต่อไปนะครับหมูจะไม่ใช่แพงอย่างเดียวนะครับแม่งจะไม่มีหมูให้แดกด้วย เราก็จะนี่เลยล่าสุดเมื่อวานนี้เห็นข่าวแดกจะเข้กันแล้วครับ เฮ้ยเนื้อจะเข้น่าสนใจมาก เขาบอกว่า มันไม่เยอะไม่อ้วน ไซส์สุกัญญานี่น่าแดกเนื้อจะเข้มากเลย จะได้เราจะได้เป็นผู้ครองวลีอย่ามาสอนจระเข้ว่ายน้ำ <laughs> หรือไม่ก็แดกแม่งทุกอย่างเพราะลิ้นคุณลิ้นจระเข้ <laughs> ไอ้อย่างนี้ต้องให้ นะสลิมต้องไปเลือกหน่อยนะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีหมูแดกนะจ๊ะ คือเลือกเลือกไปเลยฮะถ้าอยากเห็นบ้านเมืองย่ำแย่กว่านี้เอาเลยครับ เชียร์ครับ ถ้าโง่ขนาดว่าเห็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วยังไม่มีจิตสำนึกว่าเกิดอะไรขึ้นวิเคราะห์ต้นสายต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำไม่ได้ก็ให้แม่งตังไหลกันไปให้หมด ต่อไปเนื้อ เหี้ยหมดกินเหี้ยกันแล้วครับ เออรูปร่างแม่งเหมือนตะเข้มันแดกได้ปะวะ เดือดร้อนหนูนะเออหนูแม่งก็จะต้องหมดแน่ๆ มีคนบอกว่าห้าร้อยซื้อสิทธิ์ขายเสียงแต่กะหรี่พันห้าประชาธิปไตยถูกกว่ากะหรี่อีกนะจ๊ะนั่นอู้ไม่เอานะไม่เอาไม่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 บ้าเข้านะ อย่าเอาเรื่องจริงมาพูด มันมันแสลง คนละครึ่งมาแล้วนะจ๊ะสุพินดา
จริงดี
วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาคุณจะได้ใช้คนละครึ่งนะจ๊ะ แนะนำสลิมมีเนื้อจระเข้เนี่ยอยู่คลองข้างๆทำเนียบเยอะเลยใช่
ขายกระเป๋าหนังจระเข้หน่อยดิ
เขากินเนื้อจระเข้กันแล้วตอนนี้ตัว หนูนาเนี่ยน่าสนใจมากตอนเด็กๆเคยกินครับ แต่จะโดนหลอกขายเพราะว่าจะเอาหนูท่อมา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 ปลอม โมดิฟายเป็นหนูนาให้หรือเปล่า ไม่มีตังเติมเลยใช่แล้ว เราก็บอกสุพินดาบอกสุพินดาเดี๋ยวนะ คือมันไปกู้มาเนี่ยเธอกับฉันเนี่ยเป็นหนี้นะจ๊ะ ต้องใช้อีกประมาณกี่ชาติก็ไม่รู้ เดี๋ยวแม่งก็ต้องพากันยกออกไปทั้งขบวนและไอ้ที่ไปกู้มาเนี่ยครับแล้วแม่งก็มาสร้างเป็นเป็นแคมเปญเหล่านี้ครับ มันแดกไปครึ่งหนึ่งแล้วมันก็มาฉกเอาตังค์จากพวกเราเข้าไปนี่ไงครึ่งหนึ่งนี่ไงแต่มันแดกไปครึ่งแล้วไง Let them eat cake yeah จิ้งจกตุ๊กแกจับแดกแม่งให้หมด โอ้ประเทศไทยเจริญเลิศมากเลยนะจ๊ะ มาม่าตึงราคาไม่สนจ้ากูจะแดกแม่งทั้งหมดเลยตั๊กแตนจิ้งจงจิ้งจกตุ๊กกงตุ๊กแกแดกแม่งให้หมดเฮียเฮ้อ อุ้ยต่างประเทศจะมองว่าเรานี่คือเสือตัวที่ห้าของเอเชียเลยทีเดียว
อืมจะกลายเป็นประเทศจีนอีกประเทศหนึ่งนะ
เราก็จะแดกค้างคาวไหมครับอ้าวนี่ต้นตอโควิดแดกค้างคาวแม่งเลย สวัสดีอภิชาติมาตอนกลางวันครับผมเดี๋ยวตอนคืนพี่ไปร้องเพลงใน ติ๊กต็อก ต่อ ไม่ได้ใช้หรอกครับตายก่อนใช่ คือการใช้หนี้ที่เขาไปกู้มานะครับเราข้อที่หนึ่งนะ ลองสังเกตนะเขาไปกู้เงินจากที่ไหนมาครับ เสือพิการซ้ำซ้อน เขาไปกู้ที่ประเทศไหนมาครับมันเป็นเงินของประเทศไหนครับมันเป็นเงินของประเทศอะไรครับที่เขาไปกู้มาเนี่ยครับ อันนี้พี่ยังไม่แน่ใจเพราะข่าวสารไม่ค่อยจะบอกกันนะครับเวลาบอกว่าอ้าวเรากู้เงิน เท่าไหร่นะ
จะจ่ายไม่ได้ค่ะ
ของใคร อ้าวของเธอไม่เกี่ยวอะไรกับฉันวะ เรื่องจ่ายตังค์นี้ยังคุยกับสุกัญญา เรื่องกินของฟรีคุยได้ <laughs>
โอนมาห้าร้อย
อืมอ่ะ เอาเขาแย่งกันอยู่เหรอฮะว่าใครเป็นคนต้นคิดตรงโครงการนี้เหรอฮะ ว่าใครแบบโอ้ยอยากได้หน้าอีกไอ้หน้า แต่โครงการใครก็แล้วแต่จังไรทั้งนั้นน่ะ เลวร้ายว่ะ